พามาส่อง 5 ดาราสาวที่หน้าสดแล้วรอด ขนาด no makeup แล้วก็ยังสวยเป๊ะ จะมีใครบ้างนั้นไปดูกันเลย ประเดิมกันที่คนแรกดีกว่า นางเอกสาวตัวท็อปของประเทศอย่างญาญ่าอุรัสยา ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ต้องบอกเลยว่าเครื่องหน้าเลิศไม่มีที่ติจริงๆ รวมไปถึงผิวหน้าด้วยเช่นเดียวกัน เพราะแม้หน้าสดออกไปเที่ยวก็ยังรอด และยังคงความสวยเป๊ะทุกมุม แต่งเติมนิดหน่อยก็สามารถไปพบปะผู้คนได้เลย จนทำเอาหลายๆคนถึงกับอิจฉาอิจฉาในความ no makeup หน้าสดก็รอดของเธอกันอย่างมากมายอีกด้วย คนที่ 2 ใหม่ดาวิกา นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยเบลเยียมที่มากความสามารถ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่างานล้นมือจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลัง แต่ถึงแม้งานจะเยอะจะหนักแค่ไหน การดูแลผิวหน้าก็ไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะหน้าไร้เมคอัพของเธอนั้นเรียกได้ว่าเหมือนถูกแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความคิ้วตาปากที่ยังดูเป๊ะแบบไม่มีที่ติ แต่พอเมคอัพลงบนหน้าเมื่อไรนั้น ต้องบอกเลยว่าตัวแม่ตัวมัมของจริง เปลี่ยนลุคเบาๆให้กลายเป็นสายหวาน สายเซ็กซี่ สายเปรี้ยวก็ทำมาหมดแล้ว ไปกันต่อที่คนที่ 3 นุ่นวรนุช ดาราสาวชื่อดังที่ใครต่อใครต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งเธอถูกมองว่าเป็นดาราหน้าเด็กตลอดกาล เหมือนอายุยังคงสตาร์ฟไว้ที่ 20 ต้นๆเลยก็ว่าได้ และหน้าสดของเธอก็ยังเป็นที่พูดถึงของแฟนๆ มากมาย เพราะตื่นนอนมาก็สวยเป๊ะเหมือนใส่ฟิลเตอร์อยู่ตลอด และไม่ว่าจะมองมุมไหนเรียกได้ว่ารอดทุกมุมกันเลยทีเดียว แต่ถ้าได้สะบัดแปรงแต่งหน้าเมื่อไหร่บอกเลยว่าสวยจึ้งทำเอาแฟนๆ แห่ถล่มไลค์กันแบบรัวๆ คนที่ 4 ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นักแสดงสาวเจ้าบทบาทที่จัดเต็มใส่ไม่ยั้งกับการแสดงละคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หน้าตอน no makeup ก็ยังรอด แถมหน้ายังใสกิ๊กเนียนกริบผิวดีหน้าเด็ก ทำเอาหลายๆคนถึงกับยกให้เธอเป็น ref ในเรื่องเครื่องหน้าอีกด้วย แต่ถ้าเธอได้อยู่ในโหมดแต่งหน้านั้นบอกเลย number one จริงๆ เพราะไม่ว่าจะลุคไหนใบเฟิร์นก็เอาอยู่ ไม่ว่าจะน่ารักเซ็กซี่ทำเอาแฟนๆถึงกับใจละลายกันไม่ไหวเลยทีเดียว และคนสุดท้ายปรางกัญญ์รัณ ดารานักร้องสาวมากความสามารถ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ว่าจะมาลุคไหนก็รอดหมด เพราะทางเครื่องหน้าทรงผมที่ดูแล้ว perfect สุดๆ ไม่เท่านั้นหน้าสวยของเธอก็ยังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก และยังกลายเป็นไวรัลอยู่ในช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นการ no makeup ที่ดูเป๊ะปัง เรียกได้ว่าทั้งสวยใสออร่าพุ่งมาแต่ไกลกันเลยทีเดียว แถมเธอยังเคยให้ฉายากับตัวเองเอาไว้ด้วยว่า หน้าสดไม่ตกใจ จนทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆ ถึงกับต้องถามเคล็ดลับหน้าดีหน้าใสของเธอกันอย่างมากมาย และนี่คือ 5 ดาราสาวที่สวยใสแม้ไร้เมคอัพ บอกเลยว่าแต่ละคนออร่ามาเต็มจริงๆเลยนะคะเนี่ย